Tissue Culture เนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่ามันอาจจะไกลตัวนิดนึง คืออันดับแรกลงทุนสูงมาก 2 เป็นเทคโนโลยีที่จะต้องพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาระหว่างทาง แล้วถ้าเราจะลงทุนอันดับแรกเราต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ผลตอบรับที่ดีไหม เราจะต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรกับสถานการณ์โลกที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปภัยแล้ง เรื่องของน้ำท่วมโรคต่างๆ ค่ะจริงๆอันดับแรกเลยต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องของโรคใบด่างเนี่ยแหละค่ะอันนี้คืออันนี้เป็นปัญหาที่เป็นภาพรวมก่อน
ความรุนแรงของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังเนี่ย ทำให้ใบมันสำปะหลังเนี่ยมีอาการหงิกงอนะครับแล้วไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ส่งผลให้ผลผลิตของมันสำปะหลังเนี่ยเสียหาย 80-100% นะครับในพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับผม
เรามองว่าโรคใบด่างอะค่ะคือมันเป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในท่อนแล้วไม่สามารถแก้ไขหมายความว่าไม่สามารถมียาหรือสารเคมีใดๆเนี่ยที่จะแค่แก้ไขปัญหาโรคตรงนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอะค่ะก็คือการผลิตต้นพันธุ์สะอาดออกมา นี่ก็เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรที่จะมาผลิตต้นพันธุ์สะอาดนะคะ
เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ โดยเป็นเทคโนโลยีในการผลิตท่อนพันธุ์ปลอดโรคหรือท่อนพันธุ์สะอาดนะครับ ซึ่งปลอดโรค 100% โดยเทคโนโลยีตัวนี้สามารถผลิตท่อนพันธุ์ได้จำนวนมากในระยะเวลาอันสั้นนะครับ แล้วก็ ควบคุมการระบาดของโรคได้โดยการอาศัยท่อนพันธุ์ที่สะอาดเนี่ยเป็นส่วนของน้ำดีเข้าไปไล่ในส่วนของน้ำเสียที่ระบาดในพื้นที่ครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเราก็จะถ่ายทอดสู่กลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ผู้ผลิตโรงแป้งทั้งหลายนะครับ เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมหรือมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการช่วยพัฒนาตัวเทคโนโลยีตัวนี้ แล้วก็นำไปปรับใช้ให้ลดการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะครับ และตัวเทคโนโลยีตัวที่2นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีในการตรวจโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นหลายสเกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกลการตรวจแบบ ELISA นะครับ แล้วก็สเกลแบบอย่างง่ายนะครับ ก็คือตัว strip test ที่เกษตรกรเนี่ยสามารถนำพกพาเข้าไปตรวจภายในแปลงได้เลย แล้วก็รู้ผลภายใน 5-10 นาที ซึ่งตรงนี้เกษตรกรที่หมั่นในการตรวจแปลงอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการสกรีนในเบื้องต้นนะครับ ว่าต้นของเราเนี่ยติดโรคไหม เพื่อที่จะได้ถอนทำลายอย่างถูกวิธี แล้วก็ลดการระบาดของโรคครับผม
ก็จากทางสวทชเองที่ได้จัดอบรม แล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าเทคโนโลยีตัวเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเองอะค่ะก็จะเป็นเทคโนโลยีที่จะสามารถผลิตต้นพันธุ์สะอาดมาได้ นี่ก็คือเป็นโจทย์แรกเลย คือเรามองว่า CMD ปัญหา CMD เป็นปัญหาหลัก
ในส่วนของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ทางสธ.เนี่ยได้ดำเนินการจัดอบรมนะครับให้กับกลุ่มบริษัทหรือผู้ผลิตโรงแป้งต่างๆนะครับที่สนใจเข้าร่วมในการอบรมนะครับ โดยมีการอบรมเวิร์กช็อปนะครับให้ความรู้นะครับ หลังจากการอบรมเนี่ยก็พบว่ามีบริษัทพูนอุดมนะครับได้สนใจที่จะขับเคลื่อนตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเพราะคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร แล้วก็จะช่วยในการลดปัญหาของการระบาดโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังได้ ทางสธ.แล้วก็ทางนักวิจัยเองเนี่ยก็ได้ติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยให้คำปรึกษาแนะนำนะครับในการจัดตั้งห้องแลบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จนถึงท่อนพันธุ์ล็อตแรกนะครับ ก็จะเป็นการส่งตัว Mother Stock นะครับ หรือว่าตัวท่อนพันธุ์ปลอดโรคเนี่ยจากทางสวทช.นะให้กับบริษัทนะครับ แล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานนะครับ ปรับใช้จนตอนนี้บริษัทเนี่ยสามารถผลิตท่อนพันธุ์ปลอดโรคได้เองนะครับ
แล้วถ้าเราจะลงทุนด้วยเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยอันดับแรกเราต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ผลตอบรับที่ดีไหมกลับมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยโจทย์ต่อไปก็คือว่าผลิตอย่างไรให้ได้อย่างรวดเร็ว เรามีโจทย์อยู่2โจทย์ โจทย์แรกคือเรื่องของต้นทุนด้วย จะเห็นว่าลักษณะระบบของเราเนี่ยจะมีลักษณะความแตกต่างของปกติเราจะใช้เป็นขวดแก้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะปรับเป็นตัวกล่องเป็นอะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้เห็นว่าเราพยายามลดต้นทุนในขั้นตอนต่างๆ ให้น้อยลงนะคะ โจทย์ที่2ก็คือเรื่องของการนำออกไปสู่แปลงด้านนอก หรือว่าเขาเรียกว่าอัตราการรอดชีวิตนะคะ หลังที่เรานำออกไปสู่แปลงแล้วเนี่ย ข้อสำคัญเลยค่ะ ในการที่เราจะปรับปัญหาในแต่ละขั้นตอนนะคะ เราจำเป็นต้องมีพื้นฐานของ เขาเรียกว่าความเข้าใจในตัวต้นมันสำปะหลังเองก่อน เช่น จริงๆแล้วมันสำปะหลังเขาชอบอากาศที่โฟลว์ที่เนี้ยเราก็จะเกิดการสังเกตอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่เราก็จะสังเกตได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างโรงเรือนก็อาจจะไม่ได้เหมาะ กับมันสำปะหลัง เพราะว่าเขาชอบอากาศที่โฟลว์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่เราพยายามเข้าใจต้นมันสำปะหลังให้ได้ก่อน พอเราเข้าใจเขาแล้วเนี่ยเราก็จะปรับวิธีการต่างๆ ให้เหมาะสมกับเขาเหมือนเราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งพอเราเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาปรับตัว condition ให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของเขานั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นระบบขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วพอไประบบที่เป็นอนุบาลนะคะ หรือการปรับสภาพ เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเป็นระบบเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงในเรื่องของการขนส่งด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้นพันธุ์เหล่านี้ค่ะ จะต้องไปอยู่ในแปลงแล้วเจริญเติบโตได้ มีอัตราการรอดชีวิตที่ประมาณ 80% อันนี้คือโจทย์ที่เราตั้งไว้ เราสามารถสร้างโมเดลในการผลิต ตั้งแต่การเพิ่มจำนวนจนไปถึงการนำออกสู่การอนุบาลในแปลงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ แล้วก็ณวันนี้ก็เป็นระบบที่เรามั่นใจว่าเราจะรองรับการผลิตแบบ commercial ได้เลย ก็คือผลิตแบบจำนวนมากๆได้เลย ปัจจุบันเนี่ยจริงๆตอนนี้ค่ะเราก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณต่อเดือนเลยนะคะต้นพันธุ์ที่ออกมาเลยเนี่ยต่ำสุดเนี่ยเราก็ทำอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นแต่ว่าสูงสุดเนี่ยเราก็เคยทำได้ที่อยู่ที่ 20,000 ต้นค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นต้นพันธุ์ที่เราออกอนุบาลระบบจนถึงแปลงนะคะอันนี้เป็นจำนวนตัวเลขที่เราทำได้ ซึ่งณปัจจุบันต่อจากนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะทำให้ได้ถึง 50,000 ต้นแล้วก็ 100,000 ต้นในอีก 2-3 ปีถัดไป ก็เราคิดง่ายๆเลยนะคะจำนวนที่เราจะไปปลูกต่อไร่คือ 1,600 ต้นต่อไร่อันนี้ก็คือพื้นที่แบบเกษตรกรปลูกเลยก็คือระยะห่างเมตรคูณเมตรนะคะ1เมตรคูณ1เมตรซึ่งเราก็คิดคำนวณง่ายๆว่าเราเอาต้นพันธุ์จำนวน 1,600 ต้นนะคะได้1ในพื้นที่1ไร่เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1เดือนถ้าสมมุติว่าเราผลิตได้ 5,000 ต้นเนี่ยก็จะเห็นว่าหลักๆก็จะเอา 5,000 หาร 1,600 ต้นเนี่ยก็จะได้ไม่เกิน 2-3 ไร่นะคะแต่ 2-3 ไร่นั้นเนี่ยพอเราเอาต้นพันธุ์ลงไปปลูกแล้วนะคะใน1ต้นก็จะแตกกิ่งออกมาซึ่งเกษตรกรก็จะรู้ดีก็จะได้ประมาณ 2-3 ลำต่อ1ต้นดังนั้นเนี่ยแล้วก็ใน1ลำเนี่ยก็จะถูกนำไปตัดเป็นท่อนๆไว้ปลูกเกษตรกรต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อเราเริ่มต้นที่ต้นพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ tissue culture เนี่ยแค่ 5,000 ต้นเนี่ยเราอาจจะเพิ่มจำนวนตัวท่อนพันธุ์สุดท้ายเนี่ยที่ปลายทางเนี่ยได้ประมาณ 3-5 เท่าเลยถ้าเรามีต้นพันธุ์ถึง 100,000 ต้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มพื้นที่เป็นวงกว้างได้ถึงหลักเป็นร้อยร้อยไร่ค่ะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วนะคะพื้นที่การปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมีเป็นหลักล้านไร่นะคะเพราะฉะนั้นการผลิตแค่หลักแสนต้นเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้เพียงพอเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามผลิตให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อ การขยายเข้าไปในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังที่เป็นล้านล้านไร่ให้ได้ค่ะ TMD ค่ะหรือโรคใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้นเองที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่มากที่สุดไปกว่านั้นก็คือวิกฤตต่างๆที่อนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นและมันจะรุนแรงทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาภัยแล้งปัญหาภัยแล้งเนี่ยก็เกษตรกรหลายๆคนก็น่าจะต้องเจอเลยก็คือว่าท่อนพันธุ์ ขาดแคลนจากปัญหาภัยแล้งเพราะว่าเนื่องจากท่อนพันธุ์นะคะก็จะตายไปในเมื่อเจอภัยแล้งซึ่งถ้าเราไม่มีต้นพันธุ์ที่จะผลิตตัวท่อนพันธุ์ใหม่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสูญเสียโอกาสหรือแม้กระทั่งท่อนพันธุ์เนี่ยมีต้นทุนหรือราคาที่สูงกว่าเดิมนั้นนี่ก็จะเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยก็จะต้องลงทุนสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่มากกว่าในอนาคตก็คือว่าเราจะต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรกับ สถานการณ์โลกที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งเรื่องของน้ำท่วมหรือแม้กระทั่ง โรคต่างๆที่อาจจะไม่ใช่แค่โรคใบด่างมันสำปะหลังแล้ว อนาคตอาจจะมีโรคใหม่ๆเข้ามา ซึ่งณวันนี้เราก็จึงจำเป็นจะต้องเตรียมตัวที่จะต้องรับมือกับปัญหาต่างๆที่กำลังจะเข้ามา
จากที่เราได้ฟังกันมานะครับ ตัวผลกระทบเนี่ยของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีความรุนแรงมากนะครับ ทั้งตั้งแต่ตัวเกษตรกรเองผู้ปลูกนะครับที่ต้องสูญเสียรายได้ แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาควบคุมและจัดการโรคนะครับ รวมไปถึงตัวภาคเอกชนเองนะครับ ภาคอุตสาหกรรมเองที่จะได้ผลผลิตนะครับที่ได้คุณภาพต่ำแล้วก็มีปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆปี เนื่องจากการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง ดังนั้นเนี่ยทางสธ.เนี่ยเล็งเห็นว่าการปรับใช้เทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในการผลิตท่อนพันธุ์ปลอดโรคเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับในการจัดตั้งห้องปฏิบัติการ แต่ในระยะยาวเนี่ยจะเห็นได้ว่าการผลิตท่อนพันธุ์ปลอดโรคเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการช่วยป้องกันการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะครับให้มีการผลิตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทดแทนต้นที่ติดโรคของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยลดการสูญเสียนะครับ แล้วก็ลดมูลค่าความเสียหายของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังได้อย่างยิ่งครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ฝ้ายพูดครบไหมคะ <laughs> เดี๋ยวนะ
นี่ก็พอได้ครับ
ค่ะ ขาดตรงไหน <laughs> บางทีก็ลืม